กลายเป็นประเด็นร้อนสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่รักดังอย่างพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์นะครับและนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่มีข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วทั้งที่เพิ่งไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มาด้วยกันและงานนี้แม่หมูพิมพ์ผกาคุณแม่ของนายณภัทรก็ถูกจับตามองเอาไปด้วยก่อนจะเกิดกระแสดราม่าหนักจนกระทั่งทนายเจมส์นิติธรแก้วโตได้รับมอบหมายจากแม่หมูให้มีการส่งโนติสเตือนทุกสื่อที่นำข้อความใน bio Facebook และคอมเมนต์มาโยงข่าวนายใบเฟิร์นด้วยจนต่อมาครับทนายเจมส์มาร่วมรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการทนายเจมส์ได้มีการพูดถึงเรื่องของแม่หมูว่าประเด็นคือเริ่มจากที่เมื่อวานนี้พี่หมูโทรมาหาบอกว่าไม่ไหวแล้วมีแต่คนมาด่าพี่โดยที่พี่ไม่ได้มีความผิดอะไรเขาบอกว่ามันเริ่มมาจากสำนักข่าวหนึ่งเอา status ที่ขึ้นอยู่บน bio ซึ่งพี่เขียนไว้นานแล้วแต่สำนักข่าวเอาข้อความตรงนี้ไปเขียนข่าวบอกว่าเคลื่อนไหวล่าสุดไปจับโยงกันมั่วกับประเด็นที่มีการเลิกรากันซึ่งมันก็เลยเถิดเย็นก็มีการเอาคอมเมนต์ที่แฟนคลับมาถามพี่ว่าต้องมีหลานแล้วพี่หมูก็ตอบว่าขอผ่านค่ะแล้วเขาก็ save คอมเมนต์นี้เก้าชั่วโมงที่แล้วและที่พี่หมูตอบสามชั่วโมงที่แล้วมาเป็นของวันไหนกระทู้ไหนก็ไม่รู้เอามาปั่นกันใหญ่เลยทั้งที่คอมเมนต์นี้อยู่ในกระทู้ที่เขาบอกว่าเหงาซึ่งเขาลบไปนานแล้วเอามาต่อกันเองแล้วมาปั่นและคนถูกด่าก็คือพี่หมูพอตนถามว่าสาเหตุที่คอมเมนต์คืออะไรพี่หมูบอกว่าเขาโพสต์ว่าเหงาๆเขาเลยแนะนำว่าให้มีหลานเขาเลยขอผ่านก่อนทำไมไม่เลี้ยงหมาสักตัวก็บอกว่าขอผ่านก่อนคือเขาใช้คำว่าขอผ่านหมดเลยทุกคอมเมนต์ซึ่งคนที่เห็นว่ามันขึ้นว่าสามชั่วโมงที่ผ่านมาผมก็ถามว่ามันกระทู้ไหนวันไหนถ้าเรา save ไว้มันก็คือณเวลาที่เรา save ไว้ไม่ได้หมายความว่าเขาเพิ่งโพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วในตอนที่ทุกคนอ่านทนายเจมส์เล่าอีกว่าประเด็นคือว่าพี่เขามีความรู้สึกว่ามีสำนักข่าวหนึ่งที่พยายามปั้นเรื่องหลายๆครั้งเกี่ยวกับน้องสองคนแล้วก็มาเขียนข่าวแต่ทั้งนี้ความเดือดร้อนมันตกที่เขาพี่เขาเลยบอกว่าพี่เจมส์ช่วยหน่อยแล้วกันซึ่งตนก็ตอบว่าช่วยได้นะแต่ต้องดูว่าต้นตอของข่าวมันเกิดจากตรงไหนมันต้องแบ่งเป็นหลายกลุ่มซึ่งความเข้าใจตนกับพี่หมูตรงกันคือคนคอมเมนต์ไม่รู้เรื่องเขาเห็นข้อความ สามสี่ บรรทัดก็เข้าใจแบบนั้นแล้วทั้งที่เข้าไปดูเนื้อหาจริงๆเขาบอกว่าการโพสต์ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับดราม่าปัจจุบันหรือไม่แต่การพาดหัวข่าวคือความเคลื่อนไหวล่าสุดคนก็อ่านแต่พาดหัวข่าวทำให้เขาเสียหายก็เลยกรองเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งคือคนปั่นคือสำนักข่าวไหนเราก็ไปหาและขอความร่วมมือจากเขาอีกกลุ่มที่เป็นสำนักข่าวใหญ่ที่เครดิตดีๆกองแล้วแน่นอนแล้วเอาไปทำข่าวซึ่งเป็นกลุ่มที่สองเราไม่โทษเขา เพราะเขาก็ทำมาหากินโดยเขาเข้าใจจากต้นตอที่ปั่นข่าวขึ้นมาและกลุ่มที่สามคือกลุ่มคอมเมนต์ที่เขาไม่เอาเรื่องขณะที่มดดำคชาภาถามถึงสภาพจิตใจของแม่หมูพิมพ์ผกาว่าเป็นยังไงบ้างทนายเจมส์ก็กล่าวว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแต่เมื่อคืนที่เกิดเรื่องก็ไม่ดีเลยคุยกับตนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งกว่าจะตกตะกอนทั้งหมดซึ่งตนก็มีหน้าที่เป็นกระดาษทิชชู่อย่างเดียวซึมซับไม่มีหน้าที่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นฟังอย่างเดียวเพื่อเก็บข้อมูลทนายเจมส์เล่าถึงประเด็นที่แม่หมูพิมพ์ผกาโพสต์ว่าเหงามากๆเขาอธิบายมาว่าพี่ไปอยู่เขาใหญ่มาปีหนึ่งไม่ได้มาอยู่กรุงเทพเลยอยู่มาวันหนึ่งธุรกิจที่เขาทำมันล้มเหลวเพื่อนไม่ชวนไปเที่ยวเหมือนก่อนประกอบกับเขาโดนบล็อก Facebook มาสองเดือนวันนั้นเลยลองโพสต์ดูก็เฮ้ยมันพิมพ์ได้ก็เลยโพสต์คำนั้นแล้วก็วางเลยไม่ได้ดูจนมีคนมาให้กำลังใจเป็นร้อยๆคนแกก็ดีใจแล้วก็เพื่อนๆชวนมาเที่ยวกรุงเทพแล้วในขณะที่มากรุงเทพปรากฏว่ามีข่าวน้องสองคนไปเที่ยวเมืองนอกกันแล้วแม่ก็โพสต์ว่าเหงาๆแล้วก็จับไปโยงเขาเลยบอกว่าพี่บล็อก ไอ จี ทั้งสองคนเพราะอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตด้วยกันพี่ไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้เพราะเขาอยู่ในสองฐานะคือเป็นทั้งแม่และเป็นผู้จัดการส่วนตัวอันไหนดีอันนั้นไม่ดีเขาจะบอกแบบนี้ซึ่งคนที่เป็นเด็กกับคนหัวโบราณมันไม่เหมือนกันแนวคิดมันต่างกันก็ลองไปใช้ชีวิตแล้วกันส่วนคำว่าเหงาๆคือไม่มีใครชวนไปเที่ยวเลยหมายถึงเพื่อนที่เขาใหญ่แล้วเขาก็โพสต์ก่อนหน้าที่เขาจะไปเที่ยวด้วยไม่ใช่ไปเที่ยวแล้วมาโพสต์สภาพจิตใจตอนนี้พี่หมูตอนนี้ดีขึ้นแล้วขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่น่ารักพอขอความร่วมมือก็ไปลบให้หมดเลยก็อยากขอความร่วมมือคือเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องภายในครอบครัวมันละเอียดอ่อนมากวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็แก้ปัญหากันได้เองไม่อยากให้ชี้นำแต่ให้กำลังใจได้ผมบอกได้ว่าไม่มีแม่คนไหนที่จะสามารถฆ่าลูกได้ขณะที่ล่าสุดครับแม่หมูพิมพ์ผกาก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวครับโดยมีการแชร์โพสต์จากทางทนายเจมส์พร้อมข้อความที่ว่าต่างๆออกมาขอโทษที่โยงข่าวมั่วไปหมดให้ทุกคนหลงเชื่อและก็ลบโพสต์หมดแล้วต่อไปพวกคอมเมนต์ที่มโนเก่งสู่รู้รู้ดีไปหมดยกเว้นเรื่องตัวเองเตรียมตัวนะคะแคปหน้าจอส่งทนายค่ะ